สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล3ที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ เหมยจะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสี ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะวาดภาพระบายสีในส่วนของแม่วัวค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าขั้นตอนการวาดแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆในการวาดแม่วัวเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการวาดกันเลยค่ะ
เรามาดูขั้นตอนการวาดภาพแม่วัวกันค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะครูเหมยก็จะมีวงรีให้กับเด็กๆแบบนี้นะคะ เราจะมาวาดในส่วนของใบหน้าค่ะ เราก็จะใส่วงกลมไป1วงค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาในส่วนของขาค่ะ เด็กๆ วัวมีขากี่ขาคะ 4ขานะคะเด็กๆ 4ขาเด็กๆก็วาดให้ครบทั้ง4ขาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อได้ส่วนขาแล้วก็จะมาทำส่วนหางค่ะเด็กๆหางก็ขีดลงมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งในส่วนของใบหน้า ครูเหมยก็จะใช้เส้นตรงนะคะ ในการแบ่งระหว่าง ส่วนจมูกกับส่วนหน้านะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนของหูค่ะ เมื่อเราได้หูแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเขาค่ะ เขาสองข้าง เมื่อได้เขาสองข้างเราจะมาต่อในส่วนของดวงตาค่ะ ก็จะใช้วงกลมนะคะ เล็กๆ2วงแบบนี้ และก็ส่วนของจมูกของแม่วัวของเราค่ะ เด็กๆก็สามารถวาดลวดลายของแม่วัวเพิ่มเติมได้นะคะ ตามจินตนาการและก็ความชอบของเด็กๆเลยค่ะ ครูเหมยก็วาดลวดลายให้กับแม่วัวของคุณครูเหมยนะคะ ในส่วนของตัวและก็ส่วนของขาด้วยค่ะ แม่วัวก็ต้องมีนมด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครูเหมยก็มีผลงานที่เสร็จสมบูรณ์มาให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ของคุณครูเหมยละค่ะ เด็กๆคนไหนที่ดูขั้นตอนการวาดไม่ทันก็ดูขั้นตอนการวาดท้ายคลิปได้นะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ วาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งผลงานลงมาในไลน์กลุ่มนะคะ มาอวดคุณครูอวดเพื่อนๆ สำหรับสัปดาห์นี้เหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ